สวัสดีครับ ผมwinjaidee DIY นี่คือ wallpaper นี่3มิตินะครับผมนะหาซื้อกันได้นี่ในแอป shopee นะนี่มีขายลายสวยๆกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาติดนะครับนี่นะที่กระจกร้านเสริมสวยนะครับ ร้านเสริมสวยก็ต้องมี wallpaper สวยๆนะวิธีติดกันอย่างไรนะฮะเดี๋ยวมีรายละเอียดนี่ให้ดูกัน wallpaper 3มิตินะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับผมนี่เขาจะเป็นลายนูนขึ้นมานะครับนะนี่ด้านหลังเขาจะ มีกาวนะนี่ลอกกระดาษออกก็มีกาวแปะกันได้ทันทีเลยนะ อันนี้จะเป็นขนาดใหญ่นะครับผมนี่นะขนาดใหญ่ สูงนะครับผม สูง75เซนนะครับผมนี่ กว้าง70เซน อันนี้วัดกันแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นลายอิฐนะครับผมนี่การต่อวอลเปเปอร์ลายอิฐนะครับนี่มีรายละเอียดอยู่นะครับผมนะนี่ช่วงต่อระหว่างแผ่นนะครับผมนะนี่นะนี่ จะมีอิฐก้อนเต็มนะครับผมนะเนี่ยอิฐก้อนเต็มกับ อิฐครึ่งก้อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะไป นี่ตัด อิฐครึ่งก้อนออกไปเลยนะครับผมนะนี่นะนี่ แล้วส่วนฝั่งนี้นะครับผมนะ เขาจะมีครึ่งก้อนนี่แถวที่2นะครับผมนะนี่เดี๋ยวจะตัดอิฐครึ่งก้อนออกไปเลยนะเดี๋ยวจะได้นี่เอามาประกบกันนะครับผมมาต่อกันให้สวยงามนะเดี๋ยวไป นี่ไปกรีดอิฐครึ่งก้อนออกไปก่อน วิธีนี่ ตัดอิฐครึ่งก้อนออกไปนะนี่ตอนแรกว่าจะใช้คัตเตอร์กรีดอะไรแหมไม่ต้องเลยนะครับผมนี่ กรรไกรง่ายๆเลยนะครับผมนะนี่เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะครับผมนะง่ายมาก อันนี้ ตัดออกเฉพาะก้อนอิฐนะครับผมนี่นะส่วน รอยต่อตรงนี้เก็บเอาไว้นะครับ นี่นะครับนี่นะอิฐครึ่งก้อนออกไปแล้วนะครับผมนะนี่เดี๋ยวจะ นี่นะนี่ครึ่งก้อนนะครับผมนี่อีกครึ่งก้อนนะ นี่อีกนะครับผมเดี๋ยวจะตัดอิฐครึ่งก้อนอันนี้ออกไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นะเมื่อตัดอิฐก้อนเล็กออกไปแล้วนะครับผมนะนี่ เมื่อมาประกบตรงรอยต่อนะนี่ อิฐจะเต็มทุกก้อนเลยนะครับผมนะนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ ด้านหลังนะนี่วิธีติดนะครับนี่เนี่ย นี่นะ ด้านหลังก็จะเป็นกาวเลยนะครับผมนี่นะเนี่ยเหนียวเหนียวแบบนี้นะ เดี๋ยวลอกกระดาษออกแล้วก็ ไปติดที่กระจกนะครับนะโอเค นี่แผ่นแรกติดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่ติดไม่ยากนะครับผมนี่นะ wallpaper นี่เขาจะมีความยืดหยุ่นนะครับผมนะนี่ยืดหยุ่น ติดได้พอดีเลยนะเดี๋ยวจะนำแผ่นต่อนะนี่นะนี่ตัดไว้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวจะต่อนี่ให้เนียนๆกันนะครับนี่นะนี่ อิฐเต็มทุกก้อน การติดวอลเปเปอร์นี่นะครับผมลายอิฐแบบนี้นะติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับผมนะ การทำสิ่งที่ไม่เคยทำนะเป็นสิ่งที่ท้าทายเมื่อทำสำเร็จแล้วนะจะเกิดความภาคภูมิใจนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะที่กดติดตามเป็นกำลังใจกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ